เหมาะสำหรับใครครับอ่าเหมาะสำหรับคนที่แต่งหน้านะครับที่อยากล้างหน้าที่มีเป็นสิวเป็นอะไรได้หมดครับเนาะสบู่ก้อนนี้มีสารสกัดอะไรบ้างครับเริ่มต้นจากแพลงก์ตอนครับช่วยฟื้นฟูนะครับให้ความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็จากการที่เราโดนรังสี ยู วี ทำลายมาระหว่างวันนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็มีกลีเซอรีนจากธรรมชาตินะครับที่จะไม่ทำให้รูขุมขนเราอุดตันถ้าเรานะครับ กลีเซอรีนน่ะมันจะมีสองแบบแบบจากสกัดมาจากไขสัตว์เวลาที่เราสาธิตอ่ะเราเอาสบู่ตามท้องตลาดมาคนกับน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไป ไอ้ถ้าไขสัตว์เนี่ยมันจะจับตัวเป็นก้อนเลย อ่าแต่ของเราเอามาละลายน้ำแล้วใส่เกลือมันจะไม่เป็นก้อนมันจะเป็นไขของพืชนะครับเพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆเลยที่กลีเซอรีนที่จากไขสัตว์มันจะทำให้รูขุมขนเราอุดตันเนอะไหมครับเวลาที่เราฟอกไปเยอะๆนะครับมันจะไม่ดีต่อผิวหน้าเรานะครับแล้วก็มี เอ เอช เอ ครับอ่าในสบู่ก้อนนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออกหลายๆคนซื้อครีมบำรุงมาซื้อเซรั่มมาทาหน้าทำไมไม่เห็นผลเพื่อนเราซื้อยี่ห้อเดียวกับเราเลยใช้วันเดียวกับเราเลยแต่ทำไมหน้าเพื่อนเราใสเอาสว่างเอาดูดีมากเลยแต่ทำไมเราใช้แล้วไม่เหมือนเดิมเพราะบางทีเราอาจจะยังไม่ได้ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกก็ได้จริงไหมครับเวลาที่ลงครีมเซรั่มมันเลยไม่เห็นผลนะครับมันไม่สามารถซึมเข้าสู่ผิวเราได้นะครับแล้วก็ยังมีสารสกัดขมิ้นชันนะครับช่วยในเรื่องของนะครับรักษาพวกสิวผดผื่นหัวสิวเสี้ยนสิวอุดตันนะครับ ได้ด้วยนะครับมีทีมงานนะครับแรกๆเนาะ วันแรกที่ผมทำแองเจิลเฮิร์บเอาสบู่ไปสาธิตนะครับเชื่อไหมครับมีเคสหนึ่งอ่ะเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่อ่ะฟอกฟอกปุ๊บหัวสิวหลุดอะครับหลุดออกมาเลยเขาซื้อเลยครับก้อนหนึ่งเขาถามเลยเท่าไหร่ผมบอกสองร้อยเก้าสิบบาทครับเขาไม่ต่อสักบาทเลยนะครับเพราะเขาใช้แล้วเขาเห็นผลครับเขาไม่เคยใช้อะไรแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีน้ำผึ้งป่าครับเนาะช่วย การ ที่เราถูกนะครับพวกรังสี ยู วี ทำลายมาแล้วมันจะให้ความชุ่มชื้นกับเรานะครับแล้วก็มีว่านหางจระเข้ก็คือสมานแผลช่วยลดจุดด่างดำบนใบหน้าของเรานะครับแล้วในสบู่ก้อนนี้ยังมีคอลลาเจนนะครับที่ทำให้หน้าเราเต่งตึงฟูนะครับกระชับนะครับแล้วก็มีทองคำชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวถ้าเราฟอกฟอกฟอกก้อนนี้ครับมันฟอกได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับฟอกไปปุ๊บผิวหน้าเราจากถ้าเราไปสแกนผิวเนาะตามห้างอย่างเงี้ยครับอายุผิวจะลดลงเป็นสิบถึงยี่สิบปีเลยหนึ่งก้อนต่อหนึ่งก้อนดีไหมครับแบบนี้ บอกได้เลยครับมันจะคืนความหนุ่มสาวให้เราครับเนาะแค่สบู่นะครับล่าสุดครับทีมงานอยู่ที่ชลบุรีครับเป็นสิวเป็นหนองเต็มเลยครับใช้ไปแค่ห้าวันนะครับเกลี้ยงหมดเลยครับเนียนสิวหลุดหมดเลยครับ นี่แหละคือความมหัศจรรย์นะครับถ้าสารอากาศเหล่านี้นะครับอยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับก้อนหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าหกร้อยนะครับแต่ของเราสองร้อยเก้าสิบถูกไหมครับ ถูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เป็นเจ้าของสินค้าที่แบบคุณภาพขนาดนี้แล้วราคาถูกอะครับไม่มีอีกแล้วแล้วใช้ได้นานครับแล้วของเราขายคุณภาพอะก็คือสามารถตอบปัญหาตอบโจทย์ที่เขาเป็นปัญหาอยู่สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าครับได้อย่างแบบแท้จริงอะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาให้กับคนได้เรารวยจริงไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้มีแล้วครับสบู่แพลงก์ตอนคอลลาเจนอยากฝากไว้เนาะใครที่เป็นสิวเป็นหนองเป็นกรดนะครับเกิดจากการบีบสิวอะไรได้หมดครับ